ประโยชน์และข้อควรระวังที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้กัญชาทางการแพทย์ ประโยชน์ของกัญชา กัญชาถูกนำไปผสมกับอาหาร เพื่อช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหาร ทางการแพทย์จึงเลือกใช้สาร ที เอช ซี ที่มีสูตรโครงสร้างทางเคมีชื่อว่าโดรนาบินอยด์ นำมาประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง และผู้ป่วยโรคเอดส์ ที่ได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด ทำให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารได้ดียิ่งขึ้น การที่ร่างกายได้รับสารแคนนาบินอยด์ในปริมาณที่เหมาะสม จะสามารถช่วยป้องกันการเกิดอาการซึมเศร้าที่มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในผู้สูงอายุ เนื่องจากสารแคนนาบินอยด์จะช่วยปรับสมดุลต่างๆในร่างกาย ทำให้ผู้ใช้มีความสุข ใจเย็นลง และลดการแสดงพฤติกรรมรุนแรงในทางด้านอารมณ์ หากใช้ในปริมาณที่เหมาะสม โทษของกัญชา ในเบื้องต้นการเสพกัญชาจะมีฤทธิ์กระตุ้นประสาท ทำให้ผู้เสพมีอาการร่าเริง ช่างพูด ตื่นเต้น หัวเราะตลอดเวลา ต่อมาจะมีฤทธิ์กดประสาท ทำให้ผู้เสพมีอาการคล้ายเมาเหล้าอย่างอ่อน เซื่องซึมและง่วงนอน หากเสพเข้าไปในปริมาณมาก จะหลอนประสาททำให้เห็นภาพลวงตา หูแว่ว หวาดระแวง ความคิดสับสน และควบคุมตัวเองไม่ได้ ในบางรายอาจไม่รู้จักตัวเอง หรือไม่เข้าใจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว การเสพกัญชาแม้เพียงระยะสั้น ผู้เสพบางรายอาจสูญเสียความทรงจำได้ เพราะกัญชาจะทำให้สมองและความจำเสื่อม เกิดความสับสน วิตกกังวล หากผู้เสพกัญชาเป็นผู้ที่มีอาการทางจิตด้วยแล้ว ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไป อย่างไรก็ตาม การใช้กัญชาควรอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ